ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
มาเรียนกันต่อหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ หนังสือ Smile ห้า นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า เขาบอกว่าให้ work with a partner นะครับ ให้นักเรียนทำงานร่วมกับเพื่อน นั่นก็หมายความว่าให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะครับนะ ให้ look ให้ดูนะครับ ask ให้ถาม and answer แล้วก็ตอบคือให้ดูภาพแล้วก็มาถามคำถาม แล้วก็ตอบคำถามจับคู่กันนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูภาพโจนะครับ โจปวดศีรษะนะครับกำกุมขมับนะครับปีเตอร์เป็นหวัดนะครับนะใส่แมสนะครับ ลินดาเจ็บฟันนะครับนะเอามือไปจับที่แก้ม โทนี่ปวดท้องนะครับเอามือจับท้องแล้วก็แนนซี่เจ็บคอนะครับเอามือจับที่คอ ดังนั้นนะครับตัวละครสองคนนะครับ ก็พูดว่า What's wrong with you Joe คนนี้ชื่อโจนะครับผู้หญิงคนนี้ถามว่า What's wrong with you Joe อะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณหรือโจนะครับ แปลว่าอย่างนั้นเกิดผิดปกติอะไรกับเธอหรือโจนะครับโจก็เลยบอกว่า I have a headache นะครับ แปลว่าฉันปวดหัวครับนะหรือฉันมีอาการปวดศีรษะนะครับนะแปลตามคำศัพท์ I have ฉันมี a headache แปลว่าอาการปวดศีรษะ ก็เลยให้คำแนะนำนะครับว่า you should go to bed เธอควรที่จะไปเข้านอนนะครับ นี่คือคำแนะนำดังนั้นเราก็มาลองทำปีเตอร์กันดูนะครับ หมายถึงว่านี่เมื่อกี้เราคุยเรื่องโจกันแล้วนะครับนะมาคุยเรื่องปีเตอร์กันอีกนะครับ ว่าปีเตอร์เป็นหวัดนี่ควรที่จะทำอะไรอย่างไรนะครับ นั่นคือ what is wrong with you Peter นะครับ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับเธอหรือปีเตอร์ปีเตอร์ก็เลยตอบว่า I have a cold ฉันปวดเออฉันเป็นหวัดคนที่หนึ่งก็เลยแนะนำนะครับนะว่า you should see the doctor คุณควรที่จะไปพบทันดับไปพบไปพบแพทย์นะครับนะไป see ในที่นี่ไม่ได้ไปดูเฉยๆนะครับ แปลว่าไปหาหมอหรือว่าไปพบแพทย์นั่นเองนะครับ ภาษาไทยไปพบแพทย์แหมคุณครูก็พูดออกภาษาใต้เลยนะ พบแพทย์ พบแพทย์นะครับไม่ใช่แพทย์ขอบคุณนะครับนะคุณเวฟคุณมอยนะครับนะที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ มาดูภาพของลินดาต่อนะครับนะ What's wrong with you Linda เกิดอะไรผิดปกติกับเธอหรือลินดา ลินดาก็เลยบอกว่า I have a toothache นะครับ ฉันปวดฟัน ดังนั้นคำแนะนำก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ จะแนะนำแต่คุณครูเขียนเป็นตัวอย่างให้แนะนำว่า you shouldn't eat anything เธอไม่ควรที่จะกินอะไรเข้าไปนะ เพราะปวดฟันอยู่ you should see the dentist เธอควรที่จะคุณควรที่จะไปหาทันตแพทย์นะครับ ภาพที่สามก็ What is wrong with you Tony เกิดอะไรผิดปกติกับเธอหรือโทนี่ โทนี่ก็บอกว่า I have a stomach ache นะครับ ฉันปวดท้อง และก็ให้คำแนะนำนะครับ you should eat a medicine for stomach pain เธอควรนะครับ คุณควรที่จะรับประทานนะครับ ยาที่ แก้ปวดท้องนะครับนะ medicine for a stomach pain pain แปลว่าเจ็บปวดนะครับนะ ก็คือรับประทานยาที่แก้ปวดท้องนั่นเองนะครับ What is wrong with you Nancy นะครับเกิดอะไรผิดปกติกับเธอหรือ Nancy นะครับ I have a sore throat ฉันเจ็บคอนะครับ ดังนั้น you shouldn't talk too much นะครับ เธอไม่ควรที่จะพูดเยอะนะครับนะเพราะเจ็บคออยู่ and should drink lemon juice และควรที่จะดื่มน้ำมะนาวเป็นต้นนะครับนะ ก็แล้วแต่คำแนะนำอันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาเขียนให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนสามารถนำเอาไปเป็นตัวอย่าง และก็ลองเขียนประโยคอื่นที่ใกล้เคียงกับที่คุณครูแนะนำก็ได้นะครับ ไปต่อหัวข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือให้ read ให้อ่านนะครับ and match ให้จับคู่ เด่นแล้วแล้วนะครับ ให้ listen ให้ฟังนะครับ and check แล้วก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเขาถามว่า how are you นะครับ เธอสบายดีไหมนะครับ ก็ให้ตอบว่า I am not well หมายถึงว่าจับคู่ในที่นี้นะครับนะคำว่าให้ตอบว่านี่ เพราะมันมีตัวเลือกให้แค่นี้นะครับนะเอาตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดก็คือ I am not well เป็นต้นนะครับ ลองมาฟังคลิปเสียงกันก่อนครับผม
Student's Book, Unit three, Lesson two, Exercise six. Read and match, then listen and check.
How are you?
I'm not well.
Oh, what's wrong?
I have a toothache.
Don't eat anything. Then go to see the dentist.
That's a good idea.
Do you always clean your teeth after meals?
No, I don't.
You should clean your teeth after meals.
Yes, you are right.
โอเคนะครับนะคุณครูก็จะ คลิกเมาส์ไปตามเสียงนั้นนะครับถ้านักเรียนดูเมาส์คุณครูอาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับนะ นั่นก็คือ how are you นะครับ เธอสบายดีไหมนะครับ ก็เลยตอบว่า I am not well นะครับ ฉันไม่ค่อยสบายนะครับนะ เขาถามต่อว่า โอ้ what's wrong แล้วเกิดอะไรผิดปกติขึ้นหรือ โอ้ เกิดอะไรผิดปกติขึ้นหรือนะครับ ก็เลยตอบว่า I have a toothache นะครับ ฉันปวดฟัน นะครับ แล้วก็พูดต่อนะครับว่า you don't eat anything ดังนั้นคุณไม่ควรที่จะรับประทานอะไรเข้าไปนะ Then go to see the dentist และแล้วก็ให้เธอไปหาทันตแพทย์ซะนะ แล้วก็ตอบว่าอะไรครับ ตอบว่า that's a good idea นะครับ นั่นเป็นคำแนะนำที่ดีเลย นั่นเป็นความคิดที่ดีเลยนะเพื่อน แล้วเขาก็พูดต่อว่า do you always clean your teeth after meal แล้วถามมาว่า แล้วปกติแล้วเธอแปรงฟันเสมอไหมหลังจากที่รับประทานอาหารนะครับ always แปลว่าสม่ำเสมอ แล้วก็คนสนทนาด้วยก็ต้องตอบว่ามีตัวเลือกให้เลือกแค่นี้เองนะครับ no I don't นะครับ ก็คือฉันไม่ได้แปรงฟันตลอดนะครับนะ แปรงฟันไม่ได้แปรงทุกครั้งนะครับ เพื่อนก็เลยบอกว่า you should clean your teeth after meal ดังนั้นต่อไปนี้นะครับ เธอควรที่จะทำความสะอาดฟันของเธอ หรือแปรงฟันนะครับ after meal หลังจากมื้ออาหารหรือหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ก็เลยตอบว่า yes you are right ขอบคุณมากใช่เลยนะครับ เธอพูดถูกต้องแล้วนะครับ you are right นี่คือคำแปลนะครับผม และแล้วก็จบหน้า สามสิบแปด นะครับ เหลือสองหน้านะครับ คุณครูเตรียมเอกสารไว้จนถึง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.